ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยทุกคนอยู่ที่ห้องโถงมังเกสมาที่นั่นมอบแฟลชไดรฟ์ให้วิเรนดามาริสกาจะแอบหยิบแฟลชไดรฟ์ไปแต่ลัศมีกับอายุธมาเห็นก่อนมังเกสพบว่าเขาเอาแฟลชไดรฟ์มาผิดอันจึงบอกวิเรนดาว่าระวีผู้ช่วยเขากำลังจะเอาแฟลชไดรฟ์อันที่ถูกต้องมาให้ลัศมีมาที่ห้องของดาดีเล่าให้ดาดีฟังเกี่ยวกับหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่เธอจะใช้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของริชชีดาดีดีใจชวนลัศมีลงไปที่ห้องโถงอายุธกับมังเกสยืนรอระวีอยู่หน้าบ้านชาลูมาที่นั่นอายุธบอกชาลูว่าเขากำลังรอแฟลชไดรฟ์ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาจะใช้เป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของริชชีมาริสกาอยู่ที่ทางเดินในบ้านโทรเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้บาวินเดอร์ฟังบาวินเดอร์บอกเขาจะจัดการเองในขณะที่สถานีตำรวจตำรวจบอกริชชีว่าเขาจะถูกย้ายไปขังที่อื่นริชชีเป็นกังวลว่าทุกคนจะไปเยี่ยมเขาไม่ได้ที่หน้าบ้านครอบครัวโอเบอรอยมังเกสโทรตามระวีระวีขับรถออกไปจากออฟฟิศกุดดูแอบเฝ้าดูระวีอยู่หน้าออฟฟิศโทรรายงานบาวินเดอร์ว่าระวีขับรถออกไปแล้วลัศมีพาดาดีมาที่ห้องโถงดาดีบอกวิเรนดาว่าเธออยากจะเห็นหน้าคนร้ายด้วยวิเรนดากับลัศมีขอตัวไปคุยกับทนายบาซูเรื่องการประกันตัวริชีโซเนียมาหามาริสกาที่ทางเดินบอกเธอคิดว่าลัศมีแกล้งเล่นละครภาพจากกล้องวงจรปิดก็คงจะไม่มีจริงบาวินเดอร์โทรบอกมาริสกาว่าเขาจะจัดการไม่ให้แฟลชไดรฟ์ไปถึงบ้านครอบครัวโอเบอรอยมาริสกาได้ยินก็รู้สึกโล่งใจวิเรนดาลัศมีบาซูมาที่สถานีตำรวจเพื่อทำเรื่องประกันตัวริชชีริชชีถูกปล่อยตัวลัศมีบอกให้วิเรนดาโทรบอกข่าวดีแก่นีลามแต่เขาบอกให้ลัศมีคุยกับนีลามเองที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยทุกคนอยู่ที่ห้องโถงชาลูไปเตรียมน้ำผลไม้ให้ดาดีในห้องครัวโซเนียบอกทุกคนว่าพวกเขากำลังเสียเวลาเพราะมันเป็นแผนการของลัศมีที่แกล้งทำเป็นช่วยริชชีคาริชมาเห็นด้วยนีลามเห็นวิเรนดาโทรมาจึงรับสายแต่เธอพบว่าเป็นลัศมีจึงบอกว่าเธอไม่ต้องการคุยด้วยลัศมีบอกริชชีถูกปล่อยตัวแล้วและกำลังจะกลับบ้านนีลามดีใจบอกทุกคนในห้องโถงทุกคนต่างสวมกอดกันด้วยความดีใจ ดาดีถามนีลามว่าเธอไม่คิดที่จะชื่นชมลักษมีบ้างหรือนีลามปฏิเสธบอกเป็นเพราะวิเรนดาต่างหากที่ทำให้ริชีถูกปล่อยตัวบาเวนเดอร์เอาหนามมาวางไว้กลางถนนเส้นหนึ่งระวีขับรถผ่านมาเหยียบทำให้ยางรั่วบาเวนเดอร์กับกุดดูขู่เอาแฟลชไดรฟ์จากระวีและขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไปบาเวนเดอร์บอกกุดดูว่าในแฟลชไดรฟ์มีข้อมูลที่สำคัญมากและตอนนี้เขาจะไม่ถูกจับแล้วมังเกสก็โทรตามระวีอีกครั้งระวีบอกมังเกสว่ามีคนมาข่มขู่เอาแฟลชไดรฟ์ไปแต่แฟลชไดรฟ์สำรองยังคงอยู่ที่เขาเพราะเขาเก็บมันไว้หน้ารถมังเกสโล่งใจบอกให้ระวีรีบมาที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยชาลูกำลังเตรียมน้ำผลไม้ให้ดาดีอยู่ในห้องครัวนีลามมาที่นั่นบอกให้หมูเกสเตรียมวัตถุดิบให้เธอเธอจะทำอาหารที่ริชีชอบเพราะริชีกำลังจะกลับมาบ้านแล้วชาลูได้ยินก็รู้สึกดีใจ ลัศมีกับวิเรนดาพาริชีกลับมาที่บ้านอายุดาดีชาลูมาเปิดประตูบ้านต้อนรับริชีกับลัศมีดาดีชื่นชมลัศมีที่ช่วยริชีคาริชมาบอกเป็นเพราะทนายความต่างหากวิเรนดาบอกคาริชมาว่าลัศมีเป็นคนพูดโน้มน้าวให้ศาลยอมปล่อยตัวริชีออกมานีลามบอกริชีว่าเธอทำอาหารทุกอย่างที่เขาชอบเตรียมไว้ริชีขอตัวกลับไปที่ห้องนีลามกับคาริชมาก็เดินจากไปมาริชกาอยู่ในห้องไม่พอใจที่บาเวนเดอร์ไม่ยอมโทรมาหาเธอ เธอโยนโทรศัพท์ทิ้งและเดินจากไปบาเวนเดอร์กลับมาที่บ้านของกุดดูโทรหามาริชกาคาริชมาได้ยินเสียงโทรศัพท์จึงเข้ามาในห้องแต่มาริชกาก็รีบมาคว้าโทรศัพท์ไปคาริชมาบอกมาริชกาว่าริชีกลับมาที่บ้านแล้วและเดินจากไปมาริชกาโทรหาบาเวนเดอร์ถามถึงแฟลชไดรฟ์บาเวนเดอร์บอกมันอยู่ที่เขาแล้วมาริชกาบอกเธอกลัวว่าความลับของเธอจะถูกเปิดเผยเธอได้ยินเสียงจึงหันกลับไปเห็นคาริชมายืนอยู่ที่ประตูคาริชมาถามว่าคุยกับใครอยู่แต่อีกฝ่ายก็บ่ายเบี่ยงคาริชมาบอกให้โทรบอกคีรันว่าริชีกลับมาแล้วและเดินจากไปชาลูโทรบอกบรานี่ว่าริชีออกจากคุกแล้วบรานี่ก็ดีใจ บอกเรื่องนี้กับราโนบอกว่าคนร้ายตัวจริงยังไม่ถูกจับราโนคิดว่าบาเวนเดอร์ยังคงไม่ถูกจับและเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขาเอาเงินมาให้เธอที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยมาริชกามาที่ห้องของริชีและแกล้งสะดุดล้มริชีประคองเธอให้นั่งลงลัศมีอายุธชาลูมาที่นั่นอายุธกับชาลูบอกพวกเขาจะช่วยมาริชกาเองชาลูแกล้งบิดเท้าของมาริชกามาริชกาบอกเธอไม่เป็นอะไรแล้วและเดินจากไปที่โต๊ะอาหารนีลาบอกวิเรนดากับดาดีว่าพรุ่งนี้เธอจะให้ริชีเป็นคนเผาหุ่นจำลองของทศกัณฐ์ในเทศกาลดุจเชราคาริชมามาริชการิชีมาที่นั่นลัศมีตามพวกเขามาริชีทานอาหารที่นีลามทำบอกว่าลัศมีก็เป็นอีกคนที่ทำอาหารได้อร่อยมากวิเรนดาบอกให้ลัศมีมานั่งทานกับพวกเขานีลามให้มาริชกาป้อนอาหารให้ริชีริชีเหลือบมองลัศมีกำลังจะกินอาหารที่มาริชกาป้อนแต่อายุธมาบอกทุกคนว่าเขาได้แฟลชไดรฟ์มาแล้วทุกคนลุกมานั่งที่โซฟาในขณะที่มังเกสกำลังเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้กับพวกเขาดูมาริชกาเป็นกังวลสงสัยว่าทำไมแฟลชไดรฟ์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้เพราะบาเวนเดอร์บอกเธอว่ามันอยู่ที่เขาเธอไม่พอใจคิดว่าเขาอาจจะหักหลังเธอทุกคนดูวิดีโอรู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นใครโผล่ออกมาสักคนมังเกสบอกทุกคนว่าแฟลชไดรฟ์อันนี้เป็นอันสำรองจึงเห็นมุมกล้องแค่มุมเดียวส่วนแฟลชไดรฟ์ที่มีภาพจากมุมกล้องทั้งหมดถูกขโมยไปในระหว่างทางอายุตำหนิมังเกสขอให้เขารีบจัดการมังเกสโทรบอกให้ระวีรีบเอาแฟลชไดรฟ์อันใหม่มาให้เขามาริชกาอยู่ในห้องโทรบอกบาเวนเดอร์ว่าถึงเขาจะขโมยแฟลชไดรฟ์ไปได้แต่ฐานข้อมูลทั้งหมดยังคงอยู่ที่ออฟฟิศทุกคนจะเรียกดูเมื่อไหร่ก็ได้อีกทั้งลัศมีกับอายุธก็คอยช่วยเหลือริชชีบาเวนเดอร์บอกเขาจะจัดการเรื่องนี้เอง คืนนั้นลัศมีกับริชชีมาที่ห้องของดาดีเธอไม่พอใจที่ริชชีทานอาหารที่มาริชกาป้อนริชชีปฏิเสธว่าเขายังไม่ได้กินดาดีบอกให้ลัศมีป้อนผลไม้ให้เขาลัศมีป้อนผลไม้ให้เขาและเดินหนีไปดาดีแกล้งร้องตะโกนว่าริชชีเป็นอะไรไปไม่รู้ลัศมีได้ยินจึงรีบกลับมาด้วยความเป็นห่วงเขา ริชชีกับดาดีหัวเราะที่หลอกให้ลัศมีกลับมาได้สำเร็จที่บ้านของลัศมีบานี่บอกชาลูว่าเธอเป็นกังวลเกี่ยวกับริชชีและลัศมีชาลูปลอบว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นบานี่บอกเธอได้อธิษฐานให้พวกเขาทุกวันเธอจะไม่ยอมกินขนมหวานจนกว่าริชชีกับลัศมีจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยลัศมีกำลังจัดเตียงริชชีเข้ามาในห้องลัศมีบอกเขาว่าเธอไม่พอใจที่เขาประคองมาริชกาตอนที่มาริชกาแกล้งสะดุดล้มเธอจะเดินออกไปจากห้องแต่เดินชนขอบประตูริชชีลัศมีอยู่ใกล้ชิดกันเขาชวนเธอไปนอนและบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องตื่นแต่เช้าเนื่องจากคนงานจะมาสร้างหุ่นจำลองของทศกัณฐ์ที่สวนลัศมีตอบตกลงบอกว่าพรุ่งนี้เธอก็มีงานที่จะต้องทำอีกมากมาริชกาคุยกับคิรันอยู่ในห้องเธอบอกเธอคิดว่าริชียังคงรักเธออยู่คิรันเห็นด้วยบอกให้รีบกำจัดลัศมีไปให้พ้นมาริชกาบอกเธอจะต้องไม่ให้ทุกคนเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านคงกุดดูบาเวนเดอร์ทำลายข้าวของด้วยความไม่พอใจที่ริชีออกมาจากคุกและจะได้อยู่ใกล้ชิดกับลัศมีเขาคิดที่จะจัดการกับริชีวันต่อมาสำหรับงานเฉลิมฉลองเทศกาลดุเชล่าที่สวนหลังบ้านบาเวนเดอร์ปลอมตัวเป็นคนงานมาทำงานที่นั่นด้วยโซเนียอยู่ในห้องพบเสื้อผ้าที่เธอชอบวางอยู่บนเตียงนีลามเข้ามาหาโซเนียโซเนียขอบคุณนีลามสำหรับเสื้อผ้าแต่นีลามปฏิเสธว่าเธอกับคาริชมาไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาให้ลัศมีด่าดีริชชีอยู่ที่ห้องโถงโซเนียมาบอกริชชีว่าเธอโยนเสื้อผ้าพวกนี้ทิ้งไปตอนที่เธอถูกผู้คนกลั่นแกล้งบนถนนแต่ลัศมีกลับเก็บมาให้เธอใส่ริชชีกับดาดีไม่พอใจโซเนียนีลามมาเห็นเหตุการณ์โซเนียก็โยนเสื้อผ้าทิ้งและเดินจากไปดาดีบอกลัศมีว่าเธอจะอยู่เคียงข้างลัศมีตลอดไปที่บ้านของลัศมีชาลูกับบานี่กำลังเตรียมตัวไปร่วมงานที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยเนฮาเห็นต่างหูของชาลูก็อยากได้ราโนบอกให้ชาลูถอดต่างหูให้เนฮาชาลูก็ยอมทำตามอย่างไม่เต็มใจส่วนริชชีกับอายุธกำลังควบคุมคนงานให้จัดเตรียมสถานที่อยู่ที่สวนลัศมีเอาชามาให้พวกเขารวมทั้งคนงานคนอื่นด้วยบาวินเดอร์เห็นลัศมีอยู่ใกล้ชิดริชชีก็ไม่พอใจ มาริชกากับคิรันผ่านมาเห็นริชีกับลัษมีริชีหันไปเห็นโบกมือทักทายและเดินไปกอดมาริชกาพูดคุยหัวเราะกับเธออย่างสนุกสนานลัษมีเห็นก็ไม่พอใจริชีกลับมาหาลัษมีชวนเธอกลับบ้านเพราะวิเรนดาเรียกหาพวกเขาลัษมีปฏิเสธให้ชวนอายุธต่อมาชาลูมาถึงพบริชีที่ห้องโถงริชีบอกชาลูว่าลัษมีโกรธเขาอยู่